สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับก็มาเล่นอยู่ใน xshot นะครับผมปืนที่ผมหยิบมาเล่นนะครับ จะเป็น Army God เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม โอ้โห ปืนนี้โคตรแรงนะครับ ไม่รู้ว่าแรงจริงหรือเปล่านะครับ โอเค แต่ว่าเพื่อนแม่งเอาบอมสอยไปแล้วนะครับ อย่างผมก็น่าจะเต็มที่ได้แค่ปืนกลนั่นแหละนะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้มัมมี่มันเริ่มเยอะแล้ว ชิบหายแล้วว่ะ อยู่ข้างในรูนี้ดีกว่า ปลอดภัยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ Guardian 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 ฟรีแตก ไอ้ที่มันแตกง่ายไม่ใช่อะไรหรอก คืออย่างนี้เว้ย มันโดนปืนบอมอัดไปหลายนัดแล้ว เออ อุ้ยใครปาระเบิดควายวะ ระเบิดโคตรแรงนะครับ ระเบิดควาย ห้องนี้เขาบอกว่าอย่าอ่านนะครับ แต่กูอ่านไปแล้ว นึกว่าจะโนอะไร แม่งเขียนมาแค่นี้นะครับ โอเค เราหามัมมี่ดีกว่า มัมมี่ไปไหน อยู่ข้างล่างแน่ๆ ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่วะ แต่คือเฮียได้ยินเสียง อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อืมเกือบซวย ยิงแม่งไปเลยครับ ยิงแม่งไป เอ้ย กระเด็นไปได้ยังไง กระเด็นไปได้ยังไง เฮ้ย มีร่องหน ไปเพื่อน ฝากเคลียร์ด้วย ขอแล้วกัน กล่องอันนี้ ไปก่อนกู อย่าตายก็พอแล้ว เพราะว่าเวลาตาย มันจะลำบากนะครับ เอ้า ว่าแต่ไปไหน ยิงแม่งไปเลยครับ อัดอัดอัดไป ไม่มีใครมา ก็ยิงต่อครับผม ต้องระวังตาย โอเค เฮ้ย ได้ยินเสียงร้องหน อยู่ไหนวะ ได้ยินแวบๆ สงสัยหูแว่ว สงสัยหู อุ้ยเฮีย ของจริง ไอสัตว์ หนีก่อนกู เมื่อกี้แม่งของจริงเลย แม่งกูไม่โดนได้ไงวะ คือเมื่อกี้ผมควรที่จะโดนนะเว้ย แต่ว่าเสือกไม่โดน โห ตรงนี้คือยิงกันนัวมาก ยิงอะไรกันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อื้อหือ เกือบ ขอแล้วกันกล่องอ่ะ ไปครับ ไปก่อนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มัมมี่ยังมีอยู่ โอ้โห จี จี เน้นๆ ตายซะ เฮ้ย ตัวฟรี ตัวฟรี ของชอบเลย ขอแล้วกันตัวเนี้ย โอ้โห โดนกำแพงว่ะ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ตามมา ตามมาว่ะ ตามมาว่ะ มามามา ยิง ยิงดันเลย ยิงดันไปเลยครับ ลงไป โอเค แล้วก็ตัวข้างล่างนี่กูขอ ขอครับ ขอ โอเค หนีก่อน หนีก่อน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ปึ๊บ กลับมาอยู่จุดเดิม ลองหนไม่มีเนียนนะ โอเค ไม่มีเนียน ปืนนี้แหละ ของจริง จริงจริงเปล่าวะ ไม่มีมัมมี่มั้ง ด้านหลัง ดูแต่ข้างหน้าก็พอละ คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับ ตอนนี้คือ มีแต่เหยื่อมีแต่ร่างเทานะครับมัมมี่แม่งตายเอาตายเอานะครับ เจอแต่ของหนักๆเข้าไป ข้างใต้หอไม่มี โอเค เอาฆ่าตัวตายอีก อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ารอบนี้ผมจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่า เผลอๆได้เป็นมัมมี่ด้วย งั้นต้องไปอยู่ในจุดที่แบบว่าคนมันชุมกันเยอะๆนะครับ แต่ว่ามันลำบากก็ตอนที่ตัวเองเป็นมัมมี่นี่แหละ จริงๆ เฮ้ย ไม่ได้เป็นว่ะ ไม่ได้เป็นเว้ย ต้องมีคนสักคนเป็นอ่ะแถวเนี้ย ข้างล่างเป็นว่ะ เตรียมรับมืออ่ะตอนเนี้ย เอ้าตบไม่โดน ตบวืด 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 ด้านหน้าเหมือนจะมา ข้างหน้ามา ข้างหน้ามา ยิงไปเลยครับ ยิงไป เฮ้ยเฮ้ยปล่อยมันมา ปล่อยมันมาก็ได้มั้ง มา มาเลยครับ ยิงแม่งเลย ยิงไปเลยครับ ยิงไปเลยครับ เอาให้ตายไป โอเค สวย เฮ้ย มาแล้ว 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 ชิบหายแล้ว เพื่อนกูแตกแน่เลย เฮ้ย ไหวอยู่ ไหวอยู่ เฮ้ย เพื่อนแป๊บนึง เปลี่ยนกระสุนก่อนแป๊บ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง ขอละกันตัวนี้ โอเค สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อื้อหือ เกือบ มัมมี่สมัยนี้วิ่งไวมาก วิ่งไวแบบไวชิบหาย ชิบหายโดนระเบิด เข้ามุมครับ เข้ามุม ยิงแม่งเลย แตก สวยเด้ เฮ้ย เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอยขึ้นไปได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันเป็น step มันเป็น step ครับเดี๋ยวนี้ อันแน่ มันเป็น step ครับ โอเค วันหลังผมจะได้จำและนำไปใช้ครับ เวลามันอัดตรงนี้ใช่ไหม มันสามารถลอยมาฝั่งนี้ได้ โอเค ได้จำไว้ครับ แน่แน่แน่ แม่งมีคนทำตามไม่แสดงว่ารู้ ชิบหาย ยิงลงไป อันเนี้ย เฮ้ย กระสุนกูจะหมดวะ อันต้องค่อยๆยิงแล้ววะ กระสุนผมไม่มีเล่นจริงๆ ปึ๊บ อืม กูไปก่อนละ อย่าตามมา อย่าตามมา โอเค อยู่กับเพื่อนครับ ปลอดภัยสุดครับ แต่ข้างบนนี้กล่องกระสุนหรือเปล่า ขอนะ ไม่ใช่วะ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเคลียร์ เคลียร์ครับ อืม อยากได้กล่องกระสุนนะตอนเนี้ย คือปืนผมยิงเล่นจนหมดแล้ว แต่กล่องข้างหน้าเนี่ยน่าจะใช่ แป๊บนึงผมผมเคลียร์ก่อนนะเนี่ย โอเค อะไรที่ไม่ได้เชี่ย ไอ้ซาด เกือบแตก เป็นไปได้ยังไง กล่องกล่องกล่องกระสุน สักกล่องสักที่ ไม่มีให้ผมเลยเหรอ ไอ้เฮ้ยเอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ ขอวิ่งไปเอาก่อน ถ้าไม่ตายกลับมา อื้อ โอ้โห แม่งไอสัตว์ไอ้จนได้ โอ้โห แล้วไม่ตบผมง่ายจังวะ คืออยู่บนหอสองคนแล้วตรงเนี้ย เอ้ย ต้องรับปั๊บเว้ย รับพรพิเศษ ตกใจ โห ผมก็ตกใจเหมือนกันเว้ย ไปครับ รับพรพิเศษแล้ว สามารถลุยต่อได้เว้ย ไปเลย ไอ้เหี้ยติดสโลว์ ไปดิ ไปดิ เฮ้ย ตบไม่โดน ตบวืด ตบวืด เชี่ย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วดัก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  ปึ๊บแตกโอเคมัมมี่ทั้งห้องครับ <laughs> วินไปมัมมี่รอบนี้ มาคราวนี้ไปอยู่ไหนไม่รู้ว่าจะได้เป็นมัมมี่หรือเปล่านะ อ่าผมอยู่กลางเขนก่อนเอ้ยไม่ใช่กลางเขนดิจุด B จุด B ขออย่างเดียวขอไม่เป็นมัมมี่โอเคสวย กับดักวางพร้อม ใครเป็นกูยิงอ่าด้านหน้าเป็นครับด้านหน้าเป็นโอเคเอาแล้วเพื่อนยิงระเบิดผมไปแล้ว ถ้าอยู่ไกลๆก็ค่อยๆทีละนัดแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยกระตุก ตกไปวะ งง เอาตัวฟรีตัวฟรียิงไปเลยครับยิงไปเลยครับตัวฟรี อุ้ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะแป๊บแป๊บรอแป๊บนึง ตัวระเบิดยัดไปอุ้ยจะเอ๋ จะเอ๋วะ <laughs> ข้างหน้ามาชิบหาย ได้อยู่ได้อยู่ เพื่อนตกใจถึงกับวิ่งหนีเลยครับตอนนี้ มาแล้วมันมาแล้วไม่แตกเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้อุ้ยระเบิดสไลด์เลยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังเฮ้ย อยู่ดีทำไมตัวลอย ลอยอ่ายังไม่ตกเพื่อนยังอยู่ครับเพื่อนยังอยู่เพื่อนผมยังอยู่เฮ้ยโอ้โหกระเด็นไปได้ไง กระเด็นไปสักไกล ลองหนลองหนลองหน มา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 โอ้โหตายครับ ห้องนี้บอกเลยว่าของเกรียนเต็มระบบมีทั้งมีดทั้งปืน ก็ห้องมันไม่โนอะ surprise surprise เฮ้ย ไม่ทันแล้วเพื่อนเอาเอาไหม เจ้าก็เอาครับโอเคผมไม่เอา ค่อยแล้วกันค่อยวิ่งหา ยิงข้างหน้าก่อน ไอ้ปืนตัวเนี้ยสีม่วงเนี่ยยิงมัมมี่แรงนะแล้วก็การตบตั้งทีหนึ่งนะครับอย่างดีปืนตัวนี้ แตกไป เออคลิปนี้ผมพอได้ยิงอยู่เว้ยแสดงว่าปืนเนี่ยแม่งของจริงว่ะ แสดงว่าปืนนี้แม่งของจริงครับทุกคน เชียร์แต่ว่าตอนนี้มัมมี่แม่งมาเยอะจริง <laughs> นายขนมต้มเดี๋ยวนะ ขอเซ็ตหย่อหน่อยดิ ขอยิงหน่อย ค่อยๆสะกิดครับค่อยๆค่อยๆผมขอนะตัวด้านล่างอ่ะ ค่อยๆค่อยๆยิงครับทำไมยิงไม่โดนเลยวะ แต่ตายก็พอแล้วกูอ่ะ ยิงไปตัวฟรีผมก็ชอบเหมือนกัน สวยครับ เอ๊ะตอนนี้คือผมอยากได้กล่องกระสุนมากเลย นี่ไงกล่อง surprise supply motherfucker เรื่องของเรื่องคือผมจะไปเอายังไงวะ มัมมี่แม่งไปดักเอาแล้วแน่เลย กระสุนกูจะหมดไม่ใช่ไร เพื่อนฝากที กระสุนเพื่อนเยอะจัดดูจากการยิงแม่ง ยิงไม่ยั้ง เหมือนได้ยินเสียงมัมมี่ ไม่ได้แดกครับกูหนีก่อน เอ้าเฮ้ยเอ้ยเพื่อนเป็น เฮ้ยเฮียมันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลังครับมันอยู่ด้านหลัง ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเพื่อนด้านหลัง โอ้โหไม่ไง อ้าวชิบหายเพื่อนแตกเฮ้ย ช่วยยิงหน่อยครับ ปืนบอมไปเนี่ยโอ้โหปืนบอมบอมอะไรก็ไม่รู้ หายแล้วกูตายแน่เลยเฮีย อุ้ยอื้อหืออุ้ย เย้ยตายสักตัวดิ เอ้าตกสวยเหอะ จะรอดไหมเนี่ยกู อุ้ยอุ้ยตามมาอุ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง เฮียแตกไปสองสวยเหอะ แล้วตรงนี้เล่นยากด้วยเรื่องของเรื่อง อยู่ไหนดีวะเนี่ย โอ้ยรอดเฉยเลย รอดได้ไงวะ วินนี้แหละ มัมมี่ครับของจริงของแท้ กูนี่แหละเป็นมัมมี่เนี่ยรอบเนี้ย <laughs> ชัดเจน แต่คลิปนี้พอได้ยิงอยู่ครับได้ยิงอยู่ได้ยิงมัมมี่นะ <laughs> ไป ปิดท้ายหน่อยไว้ปิดท้ายจากการเป็นมัมมี่โอ้โหเอ้าไอ้เหี้ยเป็นว่ะตอนแรกนึกว่าไม่ได้เป็นแม่งได้เป็นไอชิบหาย ตบโอ้โหไม่โดน เออโดนไอเวน เฮ้ยอือหือ โอ้โหปืนไฟปืนไฟ โอ้โหปืนไวไทเกอร์นี่ปืนเก่าแก่มากนะไวไทเกอร์ โอ้โหแม่งยิงกันดุศาสตร์ โอ้โหผมจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย โอ้โหแม่งเจ้าตัวด้านข้าง อันนี้แม่งบอกว่ากูปวดขี้ชิบหายแล้วก็ทิ้งตัวแล้วออกเกมไปแล้วเอ็ดเป็ด เห็นนะผมจะเอาตัวนี้แหละแม่งยิงกูไอเวน อ่ะยืนพิมพ์ <laughs> กูว่าแล้วมัวแต่ยืนพิมพ์ตายเลย <laughs> แล้วคนหนึ่งมันยิงผมจากไหนวะ อ๋อยิงจากด้านล่าง ตรงนี้มันมีหนืดอะ ไปไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าไปไหนหมดแล้ววะตรงนี้ กูเองอุ้ยตบไม่โดน ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมดูดระยะมันสั้นจังวะเมื่อกี้ โดนดูดแป๊บเดียวเอง แต่คือผมเกิดนานมากเลยแล้วคือคนออกไปหมด จากมัมมี่เยอะๆเอ้ยก็เยอะอยู่นี่หว่า ดูสิว่ามัมมี่จะสามารถได้แค่ไหน ไป แม่งยิงตามตูดมาแล้ววะ รับพรโอ้รับพรไม่ทันไอ้เหี้ย อืมกูตาย แต่คือมันวิ่งผ่านหน้าแล้วเมื่อกี้ รับพรเสาหักโอ้โหแล้วมึงก็พิมพ์ซะอย่างนี้ สักพักหนึ่งคนแม่งไปถล่มยิงเสาหักไอชิบหาย เดี๋ยวดูเจ้าพ่อนะดูขึ้นชื่อว่ามันจะขึ้นชื่อตายเปล่า ต้องดูครับ อืมขอเกิดใกล้ๆได้ปะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหนีจากตรงนี้ก่อน ไปหาเจ้าพ่อเดี๋ยว เจ้าพ่อผมมาแล้ว เจ้าพ่อ เรียบร้อยกูว่าแล้วโดนอัดไอ้เหี้ย เฮ้ยอู้หูผมมาโดนเน้นๆตายห่า มัมมี่ กับคนก็ครึ่งๆกันตอนนี้โอเคขยายเผ่าพันธุ์ละ ขยายเผ่าพันธุ์แล้วครับตอนนี้ โอ้ยเกิดอย่างนาน เกิดนานจัด โอเค ถึงจะเกิดช้าแต่ก็ได้เกิด เฟี้ยว อันไหนอันไหนไอ้เหี้ยไม่โดน โอ้โหแม่งสัตว์ยิงกันแม่นจังวะ โอ้นายทาวิน นายก็ยิงแม่นเกิน <laughs> โอเคตอนนี้คือมัมมี่เริ่มเยอะแล้วเหลือคนแค่สี่คนครับเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่ง แตกอีกหนึ่งครับผมเหลืออีกสองคน ผมว่าแม่งอยู่เสาหักเว้ยไอ้พวกตัวที่เหลือมันมีอยู่ มีหลุดๆไปเสาหักอยู่เอ้ยไม่ใช่เสาหักดิบนหอ เสาหักที่อะไรอ่ะฆ่าตัวตายไปแล้วหนึ่ง ไปครับไปครับ ตายนะตายนะ เดี๋ยวดักดักมันก่อนดักมันก่อนมันอยู่ไหน เอา วิ่งไปแล้ววะวิ่งไปบีชัวร์ เรียบร้อยครับแตกโอเคครับมัมมี่ชนะครับผมรอบนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ